ด้วยเลยค่ะ
เอามัน
ทิ้งกล่องไปด้วยเหรอ
กล้าเอา
ถือกล่องไปด้วยค่ะ
กล้าเอาไว้เลี้ยงดีกว่ากล้ากล้าไว้
ไม่กล้า มันกลัวมันจะวนมา
เอาไหมหรือหรือว่าจะเก็บมันไว้เลี้ยงเอาไหม
นี่ไงไปปล่อยใส่กระถางต้นไม้แม่
ดีไหม
ดีไหม
เออเอามันเอามันไปวางไว้กับกระถางต้นไม้แม่ดีไหม
มี โอ้
มันก็อยู่นี่ปลอดภัยของมันนะลูก
ว้าว้าว้าบังไม่ได้
นี่มัน
มันไม่กลัวคนมันไม่กระโดดหนีเห็นไหม
มันมาอยู่ในในในกระป๋องที่แม่วางไว้ นี่มันคิดว่าตรงนี้ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ในใบไม้มันจับได้ไหม
มันไม่ใช่ใบไม้นะลูก อันนี้มันคือตัวของมันเลยนะ แต่มันแปลงพรางตัว
ที่จริงมัน
มันมันใช้วิชามารพรางตัว
ให้เป็นใบไม้
ใช่ให้เป็นให้เป็น
แล้วก็ต้องจับใบไม้ชุกชนิดเลย
ให้เป็นสีเหมือนใบไม้ สมมุติว่าใบไม้เป็นสีแดง ตรงนั้นอะใบไม้มันเป็นสีแดงอะ ถ้าตรงในป่าใบไม้ตรงตรงที่มันอยู่เป็นสีแดง มันก็จะพรางตัวเป็นสีแดง
เนี่ยแม่เนี่ย
ถ้าเป็นสีเขียวมันก็ต้องพังเดินสีเขียว
ใช่ใช่
แต่นี่มันสีน้ำตาลมันพัง
ใช่ แสดงว่ามันพรางตัว
มันเปลี่ยนได้ที่ไหนมันเป็นสีนี้
ชอบเกาะอยู่ เกาะอยู่ตรงต้นไม้
จับจับได้ไม่เป็นไร
อาก้าลองจับสิ
นี่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าจับได้
มันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะ มันตายแล้วหรือเปล่า
เนี่ยนะตายแล้ว
ตายยัง
ตายเรียบอยู่เลยเอามาเอามาเอา
เออหนวดมัน
ลอง
มาพี่เราไปปล่อยเดี๋ยวพี่เราไปปล่อย
ขยับอยู่อะเห็นไหม
อ่ะลองจับดูซิ ลองจับดูซิ
เอามา เดี๋ยวไปปล่อยเอง
เอาไปปล่อยที่ไหน
นู่นนะ จับหนวดกันได้ไหม
จับได้ ลองจับดูสิ
ขึ้นมาแล้ว
ไปไอ้บ้า
เอามันไปปล่อยตรงนู้น
ไอ้ไอ้ก็ไม่เอา
กล้าถือมันไปปล่อย
ไม่เอา
นี่ไงมันไปวางไว้ตรงเนี้ย คว่ำคว่ำคว่ำเลย คว่ำกระป๋องเลย
ไม่เอาเอาไม่เป็นไร
คว่ำกระป๋องลงแบบนี้เลย
มันไม่ออกหรอก
ไม่เป็นไรพี่
อ่ะลองสิลอง
ก็ให้มันอยู่
มันไม่ใช่ก็มันไม่ใช่แบบ
ลองคว่ำกระป๋อง
ไปไอ้ก้า
มันไม่ใช่ขี้ตกใจแล้วก็ออกไปมัน
อ่ะลองคว่ำกระป๋อง
แม่วานฮะ
วางเลยลูกวางเลย
วางไว้วางไว้วางไว้เลย
เฮ้ยมีลูกอะไรไม่รู้
กลัวใช่ไหมครับ ไหนแม่ลองคว่ำกระป๋องสิ
เออ
มันจะออกไหม
เออ ใครเอามาวางตรงเนี้ย
โอ้ใครเอามาวาง
แม่หนูแน่เลย
ลองคว่ำกระป๋องสิ มันจะออกไหม
ของใครอ่ะ
มาสูตร
อ่ะมันไปแล้ว นี่
มันอยู่ดีๆของมันก็มาปล่อยมัน
มันเกาะไปอยู่ในกอหญ้าแล้ว
เนี่ยทุกคน
ไปจ้าไป ปล่อยมันไปนะ ให้มันอยู่ในธรรมชาติ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่มีชีวิตจริงๆนะ
ไปแล้วนะเจ้าเด็กน้อย
เอกนะ